โดราเอมอนตอนไทม์แคปซูล100 ปีของโดราเอมอน โอ้ยติดบ้านบาเรียออกไปไม่ได้โอ้ย
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้เป็นไฟแดง เขาก็เลยกั้นบาเรียไว้เพื่อป้องกันคนเดินเท้าไง
แต่แคปซูลมันเดินผ่านไปได้เฉยเลยอ่ะ
อ้าวก็แคปซูลมันไม่ใช่คนนี่นะเฮ้ย
เออจริงด้วย
ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆไป
เอ้ยเขียวเร็วๆหน่อยสิ
เร็วไปแล้วทีสิผ่านไปแล้วทีสิเร็วสิเขียวเร็วๆเขียวเร็วๆหน่อย
เร็ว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 เข้าเร็วเข้า เอ้ย เร็วเข้าเอาไปเลยไปเลยไปเลย
เร็วๆเข้าเร็วๆเร็วไปเลยไปเลยไปรถ
เอา
ฮะ
เอา
อ้าว
เอา
เอ๊ะ
เฮ้ย หายไปไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นตัวเลย
แต่คิดว่ามันต้องไปที่โรงงานมัตสึชิบะแน่เลยเพราะเป็นโรงงานที่ฉันเกิดนะโอ้ไม่สิตอนนี้ยังไม่เกิดเลยนี่นะ
เอองั้นก็ไปที่นั่นกันเถอะ
โอ้โหฮะ
สุดยอดมีโดราเอมอนเต็มไปหมด
อ่ะอยู่นั่นไง นั่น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 รีบไปจับเร็วเข้าเร็วไป
ไป
มาส่งของเหรอขอบใจมากนะ นะ
เฮ้ย
ในนี้ห้ามเข้า
ทำไมล่ะครับก็ทีแคปซูลยังเข้าไปได้เลยอ่ะ
กรุณาแสดงตัวตนด้วยครับ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ลูกตุ้มสะกดจิต ถ้าใช้เจ้านี่ก็จะสะกดจิตได้ยัง
เอาไม่ต้องอธิบายช่างนะรีบๆเข้าไปเถอะ
นี่สะกดจิตเลยช่วยทีได้โนบิตะเร็ว
ปะโถย
เอาให้ถึงเอาให้ถึงสัญญาณ คุณจะรู้สึกง่วงขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดจะง่วงจะง่วงจะง่วง
ของแบบนั้นใช้กับผมไม่ได้หรอกเนี่ย
เอาเหรอเอา ได้แล้ว ไปเนี่ยตอนนี้ละไปเลยไปเร็วๆอ้าว โถโนบิตะตื่นได้แล้วโนบิตะไปโง่เขาทำไมเรา เอ๊ะ
ต้องไปทางไหนเหรอ
ไม่แน่ใจฮะไม่ได้มาตั้งนานแล้วนี่นะเอ้ยต้องไปทางไหนวะ
เดี๋ยวละมีผู้บุกรุก
เจอเอ้ย โอ้ยขวานแตกแล้วอ่ะ
ตามหาผู้บุกรุกตามหาผู้บุกรุกตามหาผู้บุกรุก
ใจหนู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 อ่ะหนู หนูเต็มเลย
อดทนไว้ก่อนนะ มันไปหมดแล้ว
เอ้ยหนู เอ้ยเจย
ทีนี้ไปหาตัวนายกันเร็วเข้า เฮ้ยยาย
เอ้ยเอ้ยเอาไม่เอา โนบิตะโนบิตะเอ้ย
ของตกเกรด
ไม่ใช่ของตกเกรดนะเฮ้ย
ต้องทิ้ง
อย่าไม่ใช่ฉันเองเฮ้ย
อุ้ยเจ็บจังเลย
คนควบคุมมาเจ็บจังเลย โนบิตะไม่บาดเจ็บใช่ไหม
แล้วที่นี่มันที่ไหน
ที่เก็บของไม่ผ่านเกณฑ์นะสิมันไม่ใช่ของตกเกรดสักหน่อยอ่ะ
ฮะ
เอ๊ะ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 อะจ้า
อ้าว
โดนแม่เหล็กดูดขึ้นมาซะแล้ว
โดราเอมอน ฮะ
เอ้ยเอ้ยติดดูดติดเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดติดเลยโอ้ยโอ้ย
โดราเอมอ
โอ้ยโนบิตะ
น
โนบิตะโนบิตะ
โดราเอมอน
เออ
โอ้
อ่ะเอ้ยเออ
ย ไฟก่อน
เฮ้ย
จะร้อนนะ
เอ้ย เฮ้ย ในกระเป๋าสี่มิติมีเครื่องลบพลังแม่เหล็กอยู่เอามาใช้ซะจะได้ทำให้พลังแม่เหล็กหายไปนะ
เข้าใจแล้ว
ไปหยิบไปจัดการ
อันไหนอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
เหรอ
นั่นเลยเอาเลย เจอไหมนั่นอันนั้นแหละใช้แล้วรีบใช้เลยใช้เลยเร็วเข้า
อันนี้เหรออันนี้
เอ้ย ฉันไม่รอดแน่แล้วแต่ขอให้โนบิตะรอดก็พอ
จะให้ทำแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า มีอะไรอีกไหม
ขอร้องละ ทิ้งฉันแล้วก็ไปเถอะ
ก็บอกว่าทำไม่ได้ไงเล่า
โนบิตะ
ฉันทำไม่ได้ โหเราจากมนุษย์นี่นะ
เร็วเร็ว
รอดตายแล้ว
ใช่โชคดีจริงๆเลย เจอแล้วเจอแล้วเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้ามือจับยึดได้ ปั๊บปั๊บนี่ได้แล้วได้แล้ว มาเลยมาเลย ดึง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 เอาดึงดึงดึงช่วยกันช่วยกันช่วยกันเดินจ้า
โดราเอมอน ดึง
หนูมาหนู
เอาโดราเอมอน
มา ตามรอยไปตามรอยไป ตามรอยไป ตามรอยไป
เจอไม่
ตามรอยไปเจอบ้างไหมอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
เจอบ้างไหม สายตาไปแล้วเหรอ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอจิ๊ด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 
เจอไม่เจอไม่เจอไปหากันดีกว่าจริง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 
รีบไปกันเถอะฉันใกล้จะเกิดแล้วเฮ้ยเร็วๆๆน่าจะทางนี้นะ
เอาเจอแล้ว
เชือกขว้างสุดไกล ไอ้แน่ หัวรถจักรมนุษย์
ปูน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 
ดึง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 ไว้ดึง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 
ปูนปูนปูน
ใจดึงดึงมา เออไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้เออเออ ไง
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนรอก่อนดิรอกันหน่อยก่อนดิรอก่อน
ให้หมดแล้ว
รอด้วยดิรอด้วยรอทีดิ
รอฉันก่อนดิ
โอ้ย
ขอร้อง
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันตอนฉันเกิดนี่
ฮะ
ฮะอ๋อ เออ เร็วเร็วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนเฮ้ยเร็วเร็ว เฮ้ยอ่ะ
เอา
เอ้า
หายไปแล้ว
หายไปไหนเนี่ยเอ๋
เฮ้ยเจอแล้วอยู่ในนั้น
เออ จะเออเอ้ย ทำไมถึงจะเข้าไปได้เนี่ย
ไม่เห็นมีทางเข้าเลย
โอ้ย สงสัยหมดทางแล้วล่ะ
โอ้ย
เฮ้ย แบบนี้ตัวฉันต้องช็อกแล้วก็จะตาชีวิตเปลี่ยนแง่เลย
อ๋อ อ้าว นี่รูปปั้นเจ้าที่ของเมืองเรานี่นะ ถูกย้ายเข้ามาไว้ในนี้เองอะ เดี๋ยวปิดคืนให้นะ
โอ้ยโถ่เอ้ยเวลาแบบนี้ยังจะมัวเล่นอยู่ได้อะจอย
เอาเป็นสวิตช์เปิดอย่างนั้นเหรอ
ฮะ เฮ้ยนะ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะนั่นแหละตัวฉันนะ
โอ้ยหน้าตาดูซื่อบื้อจังเลยแฮะ
อย่าพูดมากนะช่างมันเถอะนะเฮ้ย
พวกนายสองคนหน้าตาไม่คุ้นเลยนะ
ไม่ใช่นะคือว่าฉัน
ได้จังหวะพอดีมาช่วยทำงานทีสิ
เอา
เอ้ยโนบิตะ
โดเรมอนรีบไปอยู่แคปซูล100 ปี
เออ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 เอาจุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เร็ว
ฮะ อะไรล่ะเนี่ย
จ้าจ้า จ้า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 นี่ไงหนูไล่มา
ฮะ สุขสันต์วันเกิดนะโดราเอมอน เอ๊ะ สุขสันต์วันเกิดนะโดราเอมอน ฮะ ชัยโย ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนเขียนแต่ขอบใจนะ
เออนึกออกแล้วล่ะ
ชัยโยชัยโยว้าวว้าว
เรื่องที่น่าดีใจมากๆในตอนที่เราเกิดคือเรื่องนี้นี่เองอ่ะ อ๋อนี่เรื่องนี้ละ
เย้ดีใจจังเลย
ฮ่าเผลอคิดไปวูบนึงว่าคงไม่รอดแล้ว
ดีจริงเลยนะสงสัยวันนี้ต้องขอบใจหนูซะแล้วล่ะ
ฮ่าฉันลืมไปซะสนิทเลยล่ะ ที่แท้เรื่องน่าดีใจมากๆในวันเกิดของฉันก็คือข้อความจากโนบิตะนี่เอง ที่นายเขียนเอาไว้ไงขอบใจมากเลยนะ
ขอบใจที่เกิดมานะอีก100 ปีให้หลังนะโดราเอมอน
อืม <laughs>